สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าว BoonNews ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันยุพาบัณฑิตวุฒิสกุลพร้อมทีมข่าว BoonNews ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ผ่านทาง Facebook BoonNews และ YouTube ข่าว BoonNews อีกทั้งยังสามารถติดตามรับชมทบทวนใน ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศผ่านทางสถานี จี เอ็น ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ ทางรายการมีธรรมะรวมถึงโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโยบทที่ว่า กฎแห่งกรรม บุญจะได้เต็มที่ต่อเมื่อทรัพย์นั้นได้มาด้วยการประกอบสัมมาอาชีวะ การประกอบอาชีพเป็นเรื่องสำคัญนะ ไม่ใช่ว่าอาชีพอะไรก็ได้ขอให้ได้ปัจจัยสี่มาเลี้ยงชีวิต จะไปเบียดเบียนใครก็ได้ อย่าคิดอย่างนั้น เพราะว่ามันมีวิบากกรรมรองรับอยู่ มันเป็นกฎที่ไม่มีใครจะเอาชนะได้ ทุกคนภายในโลกนี้ แม้แต่พระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลก ก็ยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม เทวดาเหาะเหินเดินอากาศได้ ก็ยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย พุทธศาสนิกชนจำนวนมากได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญ ในพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเก้า โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ ก่อนที่ผู้แทนคณะเจ้าภาพและสาธุชนจะได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล และถวายผ้าไตรแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกวันสำคัญที่พุทธศาสนิกชนได้ชำระจิตใจให้ใสสว่างและประณีตด้วยการทำบุญ รักษาศีล ให้ใจบริสุทธิ์ และบุญที่ได้ทำในครั้งนี้จะส่งผลให้ได้บุญกันครบถ้วน โดยเฉพาะการอุทิศบุญไปยังบรรพบุรุษ ญาติพี่น้องและเพื่อนพ้องบริวาร หากจิตใจของเราผู้ที่ถวายนั้นได้ชำระให้บริสุทธิ์แล้ว ใบหน้าของบรรพบุรุษก็จะผุดขึ้นมาให้เราได้นึกถึง และแผ่ส่วนกุศลไปยังผู้ที่ล่วงลับได้อย่างถ้วนหน้าอีกด้วยค่ะ ในโอกาสนี้พระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้กล่าวให้โอวาท โดยมีใจความโดยย่อว่า เป็นธรรมดาของการพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก แต่ความพลัดพราก พลัดพรากได้เพียงแต่กาย แต่ไม่สามารถพลัดพรากจากความรักไปได้ วันนี้ท่านทานบดี ปรารภมาร่วมทำบุญในวันพระใหญ่ โดยความรักในบุพการีและหมู่ญาติทั้งหลาย จึงได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน เพราะได้ตระหนักและเข้าใจดี ว่าบุพการีที่ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร สั่งสมบุญไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำหน้าที่ของทายาทที่ดี อีกประการหนึ่ง เพราะรู้ว่าเรามีเวลาจำกัดที่ต้องส่งบุญให้กับหมู่ญาติ ด้วยความตระหนักนี้ ดังนั้นทุกท่านจึงได้สละทุกสิ่งทุกอย่างมาวัด มาร่วมกันสั่งสมบุญให้แก่หมู่ญาติอันเป็นที่รักด้วยความกตัญญูกตเวทีที่อยู่เบื้องหลัง นอกจากนี้ยังเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไป
พวกเราเนี่ยฮะก็มามาร่วมบุญบุพเพตพีเนี่ยฮะอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าหมู่ญาติของเราอะครับปู่ย่าตายายบิดามารดานะครับ ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยฮะท่านรอบุญจากเราอยู่ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันสว่าง มากๆอีกวันหนึ่งเป็นวันพระใหญ่นะครับ เราทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก็บุญก็จะได้ถึงแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้มีส่วนในบุญนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคนนะครับ นึกถึงหมู่ญาติก็มาเอาบุญส่งบุญให้กับหมู่ญาติทุกคนด้วยกันนะครับ อย่าง น้องที่มาวันนี้เขาก็มาทำบุญบุพเพตพีบ่อยมากนะครับ
ก็อยากจะกราบเรียนเชิญกัลยาณมิตร ทั่วโลกเลยนะคะว่าอย่างน้อยทุกวันพระใหญ่ของเราอะค่ะ ซึ่งเดือนหนึ่งก็จะมีแค่สองครั้ง อยากให้ทุกคนมาร่วมบุญบุพเปตพีกันนะคะ ซึ่งถ้าใครอยู่ใกล้วัดก็อยากเรียนเชิญมาที่หอฉันที่วัดพระธรรมกายได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยู่มาไม่ได้ก็ดูทางออนไลน์ได้นะคะ ทางช่องทาง จี บี เอ็น เอ่อ ก็จะมาทุกวันพระใหญ่ก็จะระลึกถึง ญาติสนิทที่ร่วงลับไปแล้วนะคะ ก็เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีทางหนึ่งที่เราจะส่งบุญให้ ท่านที่ล่วงลับไปแล้วได้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ทุกวันพระใหญ่นะคะ
อย่างเมื่อคืนนี้ก็ยังฝันเห็นคุณแม่อยู่เลยนะครับ คุณแม่ก็คงจะมาบอกว่ารอบุญจากลูกหลานอยู่นะนะครับ วันนี้ก็เลยได้มาร่วมในพิธีกรรม แล้วก็รู้สึกว่า หมู่ญาติรอบุญจากเราอยู่จริงๆครับส่งบุญให้ท่านท่านสว่างไสวนะฮะกายทิพย์ของท่านก็จะได้แวบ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 นะครับบุญก็จะได้ส่งถึงกับหมู่ญาติทุกคนที่รอเราอยู่ส่วนตัวเราเองก็ปลื้มครับปลื้มจากการที่ได้มาทำบุญนี้ทั้งปลื้มก่อนทำขณะทำแล้วก็หลังจากทำไปแล้วก็ปลื้มสุดๆครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับหาโอกาสมาเอาบุญร่วมกันในวันพระใหญ่ทุกๆเดือนจะมีวันพระใหญ่สองวันนะครับปู่พระเปตพีก็มีการจัดทุกวันพระใหญ่ครับใกล้วัดไหนก็ไปเอาบุญวัดนั้นนะครับใกล้วัดพระธรรมกายก็มาเอาบุญที่หอฉันคุณยายกันครับกับอนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับสาธุครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมรายงานพิเศษ การทำหน้าที่ของพระอาจารย์และผู้นำบุญจังหวัดสระแก้ว ที่ได้ออกทำหน้าที่ให้กับนักเรียนโรงเรียนต่างๆ เข้าร่วมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก เราไปติดตามรับชมเรื่องราวดีๆไปพร้อมๆกันค่ะ
โครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จุดประกายแห่งความหวังให้สันติภาพเกิดขึ้นบนโลกใบนี้อีกครั้ง ภายใต้ความร่วมมือของเครือข่ายองค์กรสันติภาพโลกมากกว่า ยี่สิบ องค์กร โดยมีภารกิจรวมใจผู้คนทั่วโลกมาร่วมกันทำสมาธิ หนึ่ง ล้านคน และส่งชื่อร่วมสร้างสถิติโลกกับ Guinness World Record ซึ่งวันนี้พระอาจารย์ประจักษ์ชยมังคโล ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมอรัญญประเทศ พร้อมด้วยผู้นำบุญจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันทำหน้าที่นำนักเรียนในจังหวัดสระแก้วกว่า สองพันแปดร้อย คน นั่งสมาธิโดยเริ่มต้นที่โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ทั้งนี้นายสนั่นมณีสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณโครงการที่มีอุดมการณ์เดียวกัน และทางโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการนั่งสมาธิที่มีผลต่อสภาพจิตใจของนักเรียน ทำให้มีความอ่อนโยน มีความมุ่งมั่น และมีสติในการเรียน
ก่อนอื่นก็ต้องต้องขอบคุณโครงการ ที่ มีอุดมการณ์เดียวกันกับทางโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว ที่เราเล็งเห็นถึงว่าการมีสมาธิ ของนักเรียน จะส่งผลถึงสภาพจิตใจก่อนที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เราเล็งเห็นถึงความสำคัญของการนั่งสมาธิมาโดยตลอด เรามี จิต ที่จะ แผ่ ส่วนบุญด้วย การนั่งสมาธิได้ระลึกถึงคุณงามความดีที่เราได้กระทำที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราคิดว่าการมีสมาธิเท่านั้น ที่จะขับเคลื่อน กิจกรรมทุกอย่างที่ทางโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้วได้ดำเนินการ เราก็ได้ค้นพบคำตอบว่าการที่นักเรียนเริ่มมีสมาธิ ในการจุดเริ่มต้นของการเข้าเรียนอย่างนี้เราเห็นว่านักเรียนมีสมาธิมากกว่าแล้วสภาพจิตใจของนักเรียนนะครับจะมีความอ่อนโยน จะมีความมุ่งมั่นจะมีสติ นะครับในการเรียนไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายเครื่องมือตัวนี้แหละ ที่จะนำพาให้นักเรียนของเรานะครับได้ประสบผลสำเร็จไปสู่เป้าหมายในการเรียนในการจัดการเรียนการสอนของครูได้
จากนั้นพระอาจารย์และทีมงานได้เดินทางไปยังโรงเรียนอนุบาลบ้านจันทร์เพื่อนำเด็กนักเรียนนั่งสมาธิ โดยนางสุกัญญาหิรันเกื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านจันทร์ได้กล่าวถึงแรงจูงใจของคณะผู้บริหารในการนำคณะครูและนักเรียนนั่งสมาธิ ภายหลังจากฝึกนั่งสมาธิหนึ่งเดือน นักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ในการที่ ให้ทั้งคณะคุณครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านจันทร์ ได้นั่งสมาธินะคะก็ได้เกิดจากแรงจูงใจของท่านผู้บริหารนะคะซึ่งไปเข้าร่วมธรรมะที่เวิลด์พีซพอได้ไปฝึกปฏิบัติธรรมที่นั่นก็รู้สึกประทับใจนะคะแล้วก็กลับมาที่โรงเรียนนะคะแล้วก็ได้ ให้คณะคุณครูและนักเรียนได้ร่วม นั่งสมาธิแล้วก็มีโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกนะคะเข้ามาให้กับทางโรงเรียนนะคะเราจึงให้คณะคุณครูและนักเรียนร่วมนั่งสมาธิเมื่อได้นั่งสมาธิแล้วนะคะภายในหนึ่งเดือนที่เรากลับมาฝึกนักเรียนนะคะก็นักเรียนของเรามีระเบียบขึ้นปรากฏว่าจากนักเรียนที่ไม่เรียบร้อยนะคะก็เรียบร้อยขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเดินการถอดรองเท้าแล้วก็การรักษาระเบียบการตรงต่อเวลาคือทุกอย่างดูแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ในเวลาต่อมาได้เดินทางไปยังโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทย โดยนางจินตนารัตนแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโยไทย กล่าวถึงการเข้าร่วมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก เป็นโครงการที่ดี และสามารถใช้ต่อยอดในการเรียนของเด็กๆ
การที่เราได้เข้าร่วมสมาธิเพื่อสันติภาพโลกนั้นนะคะ ก็เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะอ่าแล้วก็เป็นโครงการที่สามารถใช้ ต่อยอดในการเรียนของเด็กได้นะคะ เพราะว่าเด็กทุกทุกวันนี้นะคะ จะทำทุกอย่างจะต้องมีสมาธินะคะ เนื่องจากว่าทุกวันนี้นะคะเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาทำให้เด็กได้ใช้พวกโทรศัพท์พวกอะไรต่างๆ มากมายทำให้ไม่ค่อยมีสมาธิ ซึ่งการที่นักเรียนได้นั่งสมาธิ จะทำให้นักเรียนมีสมาธิขึ้นก่อนที่จะเรียนนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดี แล้วก็จะนำมาใช้กับเด็กต่อไป แล้วก็ในโอกาสข้างหน้านะคะ จะขยายผลไปใช้กับในห้องเรียนให้คุณครูประจำชั้นทุกชั้นนะคะ จะให้เด็กนั่งสมาธิก่อนที่จะเรียนนะคะ เพื่อที่เด็กจะได้นิ่งมีสมาธิให้มาจดจ่ออยู่กับสิ่งตรงนี้ จะได้มีสมาธิเพื่อที่จะได้เรียนได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีค่ะ
และในวันเดียวกันนี้ พระอาจารย์ทวี อาจารพัทโท ประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนตาพระยา พร้อมด้วยผู้นำบุญ ร่วมทำหน้าที่นำนักเรียนโรงเรียนบ้านรัตนะ อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิ พร้อมทั้งมอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และนมกล่อง เพื่อสนับสนุนอาหารกลางวันแก่นักเรียนในโรงเรียนบ้านรัตนะด้วย โดยนายสมบัติดวงภักดีรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรัตนะ รู้สึกภาคภูมิใจที่เด็กๆได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดี อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ในทุกๆปี
ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกนั้นก็เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ ฝึกนั่งสมาธินะครับ เพื่อให้เด็กเขามีสมาธิในการเรียนครับ เพราะว่าการนั่งสมาธิจะทำให้จิตเขานิ่งครับ เวลาเรียนรู้นะครับ เรียนหนังสือเขาก็จะมีสมาธิในการเรียนนะครับ ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับที่เด็กๆนะครับได้ร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ จะ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ในทุกๆปีครับ รู้สึกดีนะครับที่เด็กๆเขาได้ ฝึกนั่งสมาธิในตรงนี้ เพราะว่าเด็กที่นี่ เรื่องเรื่อง คุณธรรมจริยธรรมเขา ดีอยู่แล้วนะครับ พอมามีกิจกรรมแบบนี้ช่วยต่อยอดส่งเสริมเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ ส่งเสริมด้านคุณธรรมให้กับนักเรียนครับ
สุดท้ายแล้ว โลกนี้จะแปรเปลี่ยนหรือเป็นไปอย่างไร อยู่ที่ใจของพวกเราทุกคน ขอให้ทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์โลกใบนี้ ให้เป็นโลกในอุดมคติของมวลมนุษยชาติ
นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ได้ร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิในโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก และร่วมส่งชื่อเพื่อสร้างสถิติโลก หนึ่งล้านคนกับ Guinness World Record ค่ะ พระอาจารย์จากธุดงคสถานชัยบาดาล ได้นำคณะครูและนักศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิ ในโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก และส่งชื่อร่วมสร้างสถิติโลก หนึ่งล้านคน กับ Guinness World Record ซึ่งจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี คณะครูและนักเรียนทุกคนได้ร่วมกันนั่งสมาธิด้วยความพร้อมเพรียงกันและมีความสุข นับเป็นการสร้างประวัติศาสตร์อันงดงาม และสร้างสันติสุขภายในเพื่อสันติภาพภายนอก ด้วยการร่วมกันนั่งสมาธิ โดยทางวิทยาลัยเทคโนโลยีชัยบาดาล ได้เห็นถึงความสำคัญของการทำสมาธิ ซึ่งก็ได้จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง โดยได้กราบนิมนต์คณะสงฆ์มานำจัดกิจกรรมที่วิทยาลัย เพื่อให้นักศึกษาได้ร่วมกิจกรรม และที่สำคัญการทำสมาธิสามารถช่วยสร้างสันติภาพโลกให้เกิดขึ้นได้ ด้วยจิตใจภายในที่สงบสุข และแผ่ขยายสู่ภายนอกให้เกิดสันติภาพได้ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมเข้าพรรษารุ่นที่สอง แก่ผู้นำบุญในจังหวัดเลยค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมเข้าพรรษารุ่นที่สอง แก่ผู้นำบุญในจังหวัดเลย โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการ ทุกท่านก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมาย ทั้งปฏิบัติธรรม สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และถวายกองบุญบำรุงศูนย์ ซึ่งได้สั่งสมบุญทั้งทาน ศีล ภาวนา ครบถ้วนบริบูรณ์ นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ ที่หมุนเวียนมาเทศสอน ซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านต่างมีความสุขและเบิกบานกับการรับฟังธรรม และดีใจที่ทางศูนย์ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ในช่วงเข้าพรรษา ถือเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรม และสั่งสมบุญกับเพื่อนกัลยาณมิตร โดยท่านใดสนใจเข้าร่วมโครงการในครั้งต่อไป สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สาม แปด แปด เจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมคะ และในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยทางวัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีครบรอบ สิบสี่ ปี และงานบุญเนื่องในวันธรรมชัยค่ะ ภายในงานพระสิปปภาส พรหมสโร ท่านประธานสงฆ์ นำสาธุชนปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวันธรรมชัย โดยมีท่านประธานจุดเทียนชัย คือกัลยาณมิตรสมศักดิ์ สังวร จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรบุษยมานทองสุข กัลยาณมิตรคชาพรแม่กิจ และกัลยาณมิตรอรรถพรเรืองธรรมกิจ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสำราญ กัลยาณมิตรล่าแก้วผลสุข เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรกิ่งแก้วมหาอุประ และกัลยาณมิตรวรวัฒน์วิวัฒน์ยุคัน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรที่บริเวณหน้าโบสถ์ ทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าครบรอบ สิบสี่ ปีวัดพระธรรมกายบอสตัน เนื่องในวันธรรมชัย โดยกัลยาณมิตรสำราญผลสุข นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา ส่วนกัลยาณมิตรสมศักดิ์ และกัลยาณมิตรธนพรสังวร เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำอธิษฐานจิต กล่าวสัมโมทนียกถา และกล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันธรรมชัยค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลท่านประธานสงฆ์จะได้นำคณะสงฆ์เปิดกรวยสักการะหน้ารูปหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นเป็นพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยประธานบุญพิธี คือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว พิธีจุดประทีปธรรมชัย โดยประธานบุญพิธี คือกัลยาณมิตรภูลพิไลบัมการ์ดเนอร์ และกัลยาณมิตรทองใสพารา เมื่อถึงเวลาสว่าง ประธานทอดผ้าป่าธรรมชัยและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ โดยท่านประธานบุญพิธี คือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายคิลานเภสัช โดยประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรเคนเหงาศรีวัฒน์ และกัลยาณมิตรบัวทองศรีจันทวานวงศ์ พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ถวายคิลานเภสัชและปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายฮัมบวร์กประเทศเยอรมนีได้จัดพิธีถวายกองบุญยานพาหนะเนื่องในวันธรรมชัยค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายฮัมบวร์กที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันเนื่องในวันธรรมชัยได้ปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส น้อมบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญที่หลวงพ่อธรรมชโยได้ก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เป็นพระภิกษุสงฆ์สมดังความปรารถนาที่พระอุโบสถวัดปากน้ำภาษีเจริญและได้รับฉายาว่าธรรมชโยแปลว่าผู้ชนะโดยธรรม จากนั้นคณะประธานได้ประกอบพิธีถวายกองบุญยานพาหนะ ก่อนที่สาธุชนจะร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติที่ได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ ที่วัดพระธรรมกายบริสเบนประเทศออสเตรเลียได้จัดปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะ วัดพระธรรมกายบริสเบนประเทศออสเตรเลีย ได้จัดกิจกรรมในโครงการ Saturday Meditation ให้กับชาวท้องถิ่นได้เข้าคลาสนั่งสมาธิร่วมกัน ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติกว่า ยี่สิบ คน โดยกิจกรรมเริ่มขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระอาจารย์ชัยสิทธิ์ อริยวังโส ได้แนะนำการนั่งสมาธิอย่างถูกวิธี จากนั้นได้ให้ชาวท้องถิ่นได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่พระอาจารย์จะได้เปิดโอกาสให้สอบถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ พร้อมทั้งแสดงธรรมให้กับชาวท้องถิ่นได้รับฟัง เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ พระธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น สำหรับกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นเป็นประจำในทุกๆวันเสาร์ และทุกครั้งที่จัดก็ได้รับความสนใจจากชาวท้องถิ่น เข้าร่วมฝึกสมาธิกันอย่างต่อเนื่องค่ะ คุณผู้ชมคะ และในช่วงนี้ทาง BoonNews ก็มี สิบ อันดับท็อป สิบ ของการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกัน ไปติดตามรับชมกันนะคะ ว่ามีพื้นที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวง สิบ อันดับที่สอง นครหลวง หนึ่ง อันดับที่สาม นครหลวง หก อันดับที่สี่ นครหลวง ห้า อันดับที่ห้า นครหลวง สี่ อันดับที่หก นครหลวง เก้า อันดับที่เจ็ด นครหลวง สิบหก อันดับที่แปด นครหลวง สิบสอง อันดับที่เก้า นครหลวง แปด อันดับที่สิบ นครหลวง เจ็ด ค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่สอง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่สาม จังหวัดปทุมธานี อันดับที่สี่ จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ห้า จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่หก จังหวัดอ่างทอง อันดับที่เจ็ด จังหวัดยโสธร อันดับที่แปด จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่เก้า จังหวัดสุโขทัย และอันดับที่สิบ จังหวัดลำพูนค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกพื้นที่ในการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยนะคะ และในช่วงนี้ทาง BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด โดยรูปกายเนื้อพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมารครบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปี โดยยอดสวด ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้าน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า จบ ตรงกับวันอังคารที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวดแล้วส่งยอดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรท์เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ต่อมานะคะ ขอ ขอเชิญร่วมพิธีทอดผ้าป่ามุทิตาสักการะ พระมหาเถระพระเถระประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หนึ่ง จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน ครั้งที่สอง วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ตุลาคม และครั้งที่สาม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม โดยพิธีจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ถึง สิบสามนาฬิกา ณ ห้อง เอส พี ดี หก สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง ห้า แปด สอง สาม สี่ ค่ะ ขอเชิญร่วมปิดแผ่นทองลูกนิมิตมหาสมบัติ เพื่ออัญเชิญประดิษฐานในพิธีผูกพัทธสีมา สถาปนาอุโบสถ บูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย จำนวน สาม ดวง สาม วัด สาม ทวีป เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหารัตนวิหารโคตรคอหนึ่ง วัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ คุณผู้ชมคะ และอย่าลืมติดตามข่าวสารงานบุญจากทางวัดพระธรรมกายและศูนย์สาขาทั่วประเทศและทั่วโลก ได้ผ่านทาง ไลน์ โอ เอ บัญชีทางการของวัดพระธรรมกาย ที่ แอสไซน์ ดัมมคายา หรือพิมพ์ที่ช่องค้นหาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ คำว่าวัดพระธรรมกาย หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BoonNews นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ขอปิดท้ายด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า วินยังโสนะชานาติ คนพาลย่อมไม่รู้ระเบียบวินัย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ